สวัสดีครับ วันนี้ครัวสากใหญ่ Channel เรานะครับ เดี๋ยวเราจะ มารีวิวสวนลุงเล็กกันน่าจะเป็นครั้งที่2แล้วเพราะว่าเราเคยมาครั้งแรกแล้วนะครับ ส่วนรอบนี้เนี่ยอาจารย์ละเอียดมากกว่าเดิมนะครับผม เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยว เข้าไปชมข้างในกันเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถ ครับ ถ้าเราเข้ามาจากข้างหน้านะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่เลี้ยวซ้ายเข้ามา จะเป็นลานจอดรถค่อนข้างกว้างนะครับ ส่วนทางเข้ามาเนี่ยจะเป็นบ้านพัก เดี๋ยวเราค่อยเดินย้อนไปดูอีกทีนึงนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น ซุ้ม
เป็นที่ขายอาหาร
ขายอาหารแล้วก็มีพวกเสื้อชูชีพ อาหารแล้วก็เครื่องดื่มจำหน่ายนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะ เขาก็จะมี ป้ายรายละเอียดนะครับต่างๆนะครับของสวนลุงเล็กว่ามีค่าบริการมันมีอะไรบ้างนะฮะตามรายละเอียดนี้เลยนะครับหลักๆก็คือ
อันนี้นะคะ
จอดรถเล่นน้ำ ถ้าเราไม่นั่งซุ้มฟรีนะครับแล้วก็ปูเสื่อนั่งทานในสวนเล่นน้ำเฉยๆฟรีแต่ถ้าเกิดเราเช่าซุ้มหรือพวกเสื่อพัดลมห่วงยาง เสื้อชูชีพเชือกอะไรเงี้ยเขาจะ มีบริการซึ่งค่าบริการก็จะตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่วน พวกประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เรานำมาก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็จะมีรายละเอียดตามนี้เลยยกอย่างเช่นพัดลมก็จะ50 บาท พวกเตาย่างถ้าเอามาเองก็100นะครับผมโอเคเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราอัปเดต ในใต้คลิปให้อีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยว เข้าไปดูข้างในกันเลยว่าพวกร้านขายอาหารหรือว่า เช่าพวกชูชีพเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายอาหารนะคะ ก็จะมีร้าน
ไอศครีมให้เด็กๆมีลูกีชิ้นย่าง
ไอศคร มลูกชิ้น ผลไม้นะคะ
มีผลไม้
น้ำดื่ม
แล้วก็ฝั่งก็จะเป็น อาหารที่แบบว่าเราสั่งมานั่งทานตามโต๊ะเขาจะมีโต๊ะให้แล้วก็นั่งสั่งสามารถสั่งได้ครับตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น ตรงเนี้ยจะเป็น ที่ติดต่อ อาหารเครื่องดื่มที่ไปส่งเรานะครับแล้วก็จะมีพวกล่องแก่งครับ ATV อะไรเงี้ยก็มาติดต่อตรงนี้แล้วก็เขาจะมีรถรับ ไปส่งแล้วก็ล่องลงมานะฮะ
เดี๋ยวเราไปดูน้ำกันเลยค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะวันเสาร์เรามาวันเสาร์เนาะ ตอนนี้ก็จะ บ่ายแล้วนะคะมาถึงตอนบ่ายซุ้มก็จะมีว่างนะ นี่ ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ มันก็จะนั่งซุ้ม ปิ้งย่างได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูน้ำกัน น้ำวันนี้ เยอะไหม ฝั่งตรงนี้น้ำไม่เยอะ นี่นะคะฝั่งตรงนี้น้ำไม่เยอะ น้องๆเล่นได้ แล้วก็ยาวไปถึงตรงนู้นนะคะ ตรงนี้น้ำไม่ลึกเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะพาเดิน ไปดูรอบๆนะคะ
เด็กๆเล่นได้นะตรงนั้น
ตรงนี้เล่นได้
เด็กๆเล่นได้ ส่วนฝั่งนี้ จะเป็นฝั่งสุดท้ายแล้วมันจะเป็นรั้ว
ไปเดี๋ยวเราเดินย้อนขึ้นไปทางนู้นไป
อีกฝั่งหนึ่ง จ้ะเราเดินดูตามซุ้ม
ซุ้มก็จะมีว่างๆนะคะ นี่ถ้าใครมีเด็กเล็กมาก็จะผูกเปได้เลยนะคะ ผูกเปนอนสบายเลย
ส่วนในซุ้มเนี่ยเขาก็จะมีเบอร์โทรมีอะไรติดรายละเอียดพวกอาหารแล้วก็มีบริการ
น้องๆก็
นวดแผนโบราณด้วย
นี่นอนหลับ
เขาจะมีติดทุกอย่างมีเบอร์โทรติดต่อเรียบร้อย
ส่วนใครจะมาค้างคืนเป็นบ้านพักเดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปให้นะคะไปขอเบอร์ที่อัปเดตมาแล้วเนาะนี่ เดี๋ยวเราจะมาเดินดูตรงน้ำตรงนี้ มันก็จะมีตื้นบ้างลึกบ้างนะคะ ฝั่งตรงนี้ก็จะลึกกว่าแบบเมื่อกี้นี้หน่อยนี่ ลอยห่วงลอยห่วง ตรงนี้ก็จะลึกกว่าเมื่อกี้เนาะ
ห่วงยางก็มีให้เช่าห่วงยางก็มีให้เช่าแล้วก็จะมีเชือกผูกตามต้นไม้เลย
ยาวไปถึงตรงนู้นเลย
เขาจะทำเป็น step ขั้นบันไดให้นะฮะ
ถ้าได้ซุ้มใกล้ๆตรงนี้
ก็จะนอนเป็นประมาณนี้
<laughs> ก็จะนอน
ฝั่งนี้
ดูน้ำ
เชือกนี้ก็มีให้เช่านะครับ
เช่า
มัดแล้วก็
30 บาท
กันไหลกันไหล
ถ้ามาไม่นั่งซุ้มก็ไม่ต้องเสียอะไรนะคะ ค่าจอดรถไม่ต้องเสียแล้วก็ไม่ได้นั่งซุ้มก็ฟรีเลยค่ะถ้าเราเอาเสื่อมาเองก็ หาที่ปูได้ที่ไม่ใช่ซุ้มนะคะก็ไม่ต้องเสียตังค่ะ นี่ ดูดีดูเล่นน้ำ น้ำใสไหลเย็น อุ้ยอยู่ตรงนี้ดีนะใต้ต้นไม้มันเย็นเนี่ย <laughs> โอ้ ไปค่ะ ค่ะเดินดูรอบๆเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบ
เออซุ้มตรงนี้ดีอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว ล่องห่วงล่องห่วงมาแล้ว <laughs>
แต่ข้อควรระวังนะครับเล่นน้ำต้องมีชูชีพนะครับเพราะว่าน้ำค่อนข้างแรง
ใช่ต้องใส่ชูชีพนะคะ
ซุ้มตรงนี้ดีอ่ะ
เย็นนะตรงนี้เย็นเนาะ
ซุ้มตรงนี้ดี เย็นดี ตรงนี้ดีอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ย
ไหน
เนี่ยเด็กน้อยเล่นน้ำสบายเลย
ไหลมาแล้ว นี่ ไปค่ะต่อ น้ำเย็นไหมน้ำเย็นไหม
คราวหน้าเราต้องมาจองโซนนี้ ตรงนี้เหมาะมาก
เนาะตรง
เพราะว่าเด็กเล่นได้เลย
ใช่ไหมตรงนี้น้ำมันไม่แรงแล้วเด็กลงตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวมาคราวหน้าต้องมา ดีมากเลยตรงนี้
เย็นด้วยเนาะ
ตรงนี้ได้เลย
ถ้ามาก่อนก็จะมีสิทธิ์เลือกซุ้มก่อนนะคะ ก็จะได้อยู่ในที่ที่แบบว่า มันร่มๆอะไรอย่างเงี้ย ไปเดี๋ยวเดินต่อเลยค่ะ
แนะนำเลยโซนนี้
ตรงนี้ดีเนาะ
โคตรเหมาะเลย
ไปเดี๋ยวเราไปต่อเลย
น้ำมันไม่แรงไง นี่ไงมีบริการ อันนี้ก็จะมีบริการนวดแผนโบราณด้วย
นี่อันนี้มีนวด บริการนวด
มีเบอร์โทรแปะอยู่ที่ซุ้มทุกซุ้ม
ผ่อนคลาย
นอนหลับสบายกันเลยทีเดียว
มาพักผ่อนนะถือว่ามาพักผ่อนนะ
อันนี้มาได้ทุกแนวเป็นครอบครัวก็ได้มากับเพื่อน มากับแฟน ได้หมดฮะตรงนี้
ซุ้มสองฝั่งเลย วันนี้ดูว่างๆ เพราะว่าเรามาถึงแบบว่าบ่าย
ตรงนี้ก็บ่าย 2 โมงครึ่งใช่ใช่
คนกลับแล้วก็มี
อ๋อมีแล้วใช่ไหมครับตัวนี้
นี่ฝั่งตรงนี้ก็คือจะเอาเสื่อมาเองก็ได้
ใช่เอาเสือปูเองอันนี้ฟรีครับ
ฟรี
อันนี้ฟรี ถ้าขึ้นซุ้มคิดตังค์
มันจะมีซุ้มเล็กซุ้มใหญ่นะคะ ราคาไม่เท่ากัน
นี่ สำหรับใครที่มีเด็กๆมานะครับ
นี่นี่นี่
เดี๋ยวมาดูนี้
ถ้าใครมีเด็กๆมาด้วยนี่
มีสนามเด็กเล่นฟรีนะครับอันนี้ฟรีฟรี
สบายมากเลยนะ
มาคราวก่อนเราไม่เห็นนะอันนี้น่าจะเพิ่งมี ดูซิเด็กๆสนุกกันมาก
เอามาปล่อยไว้ตรงนี้ไง
โอ้
สนุกเลย
ดูซิว่ามีใครอยู่ตรงนี้ ดูซิว่ามีใครอยู่ตรงนี้
มีเด็กหน้าคุ้นไหม
มีเด็กหน้าคุ้นไหมไปดูซิ ว่าฝั่งนี้มีเด็กหน้าคุ้นไหม
ครับ ประกาศขยับรถนะครับ
อ้าว
ครับเจ้าของ
เฮ้ยหนุ่มเสื้อแดง
รถเลขทะเบียน
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
4758 กรุงเทพขยับรถด้วย
มาแล้วโอ้โห
มี
ครับ
สนใจเลยอ่ะ
ได้เพื่อนได้เพื่อน
ได้เพื่อนไม่สนใจเลยอ่ะ
4758 กรุงเทพขยับรถด้วยครับ
นู่น ไปนู่นแล้ว นู่น
ดีมากเลยอ่ะมีแบบว่า
เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย hello you ho
ของ เล่นเด็ก
อันนี้ของใครสองคันนี้ไม่ใส่จังหวัด
ก็เอามาปล่อย
ไปกินมีไฟก่อน โอเค see you
เมื่อกี
bye bye
้ ไม่ใส่จังหวัดแล้วจะประกาศเขาจะรู้ไหมว่าจังหวัดอะไร
อ่ะเดี๋ยวไปต่อตรงโน้น ส่วนฝั่งโน้นเดินไปหน่อยมันจะเป็น
สองคันเนี่ยนะครับ
เหมือนกับประชาสัมพันธ์เขา ถ้าเรามาเราต้องติดต่อ
แล้วก็จะมีขายอาหารนะคะเราเดินไปดูตรงนู้น
เดินไปดูต่อ
5430 5430เลขทะเบียนนี้จังหวัดอะไรไม่รู้ จังหวัดอะไร กรุงเทพ5430กรุงเทพขยับรถเลยครับ4758กรุงเทพขยับเลยครับ ครับประกาศนะครับท่าน คุณสมชาย
ป้าเดี๋ยว
เต้
โอเคนะครับพอเดินจากสนามเด็กเล่นต่อมาหน่อยมันจะเป็น ตัวนี้จะเป็นประชาสัมพันธ์ใหญ่ที่ใช่เป็นประชาสัมพันธ์แล้วก็สำหรับติดต่อทุกอย่างแล้วก็
สวนอาหาร
เป็นสวนอาหารด้วยแล้วพวกชูชีพก็มีเหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับ
เช่าเสื่อเช่าชูชีพตรงนี้ได้แล้วก็ซื้ออาหาร
ใช่ ได้เหมือนกัน ใช่ใช่ใช่
ตรงนี้ได้ราคาไม่แพงนะคะ
ตรงนี้เวลาเราขับรถเข้ามาเราจะเจอเลยนะครับ ที่จอดรถเสร็จปุ๊บแล้วก็เดินมา
อยู่ข้างหน้าเนาะตรงนี้อยู่
ใช่ใช่เดินมาติดต่อที่พักตรงนี้ใช่มีร้านกาแฟ
ร้านกาแฟก็มีจ้า นั่งกินกาแฟ
นี่ทางเข้าก็อยู่ตรงนี้ พอเราขับรถเข้ามาปุ๊บเราจะเจอประชาสัมพันธ์ใหญ่ก่อนเลยเสร็จปุ๊บนะครับส่วนที่จอดรถเนี่ยจะมีทั้งฝั่งซ้ายและก็ขวาแต่เราจอดฝั่งซ้ายเนาะจากทางเข้ามาเพราะลานจอดรถก็จะเลียบไปตาม ริมน้ำริมแม่น้ำ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องครัวสากใหญ่ Channel ของพวกเราด้วยนะครับสำหรับสวนลุงเล็กคลิปนี้นะครับก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ แล้วก็ส่วนรายละเอียดนะครับโทษทีรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะแปะไว้ท้ายคลิปให้ทั้งหมดนะครับรวมทั้งเบอร์โทรที่อัปเดตนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย